พี่นุชเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ตีไฟเลี้ยวขึ้นนะ อ่าดีครับ พอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายพี่นุชมองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อน มีมอเตอร์ไซค์แซงมาจากด้านซ้ายไหมครับ ไม่มีนะโอเค
อืมค่ะ
แล้วก็นำรถเข้ามาอยู่เลนซ้าย ดีครับ ให้ตัวรถห่างจากฟุตบาทเอาไว้นะครับ ประมาณเมตรหนึ่งกำลังดีนะครับ ถ้าชิดเกินไปเดี๋ยวล้อหลังเป็นโอเค หน้ารถแหลมเลยหัวมุมฟุตบาทด้านบนด้านละพี่นุชหมุนเลย อ่ะแล้วก็ค้างไว้แค่นั้นก่อน ดีครับ ดีครับอ่ะมองมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามด้วย เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วให้ตัวรถของเราอยู่เลนซ้ายเอาได้แล้วขึ้นกลับเลยครับ อีกรอบหนึ่งครับพี่ ดีมากครับ ดี แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อ่ะตีไฟเลี้ยวขึ้นนะ มองกระจกมองข้างด้านซ้าย ไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงมานะครับ ก่อนจะเข้าทางแยกกดเบรกให้ช้าลงนะครับ ให้หน้ารถเราเลยหัวมุมฟุตบาทด้านบนนะ ไปนิดนึง โอเคได้แล้วพี่พี่นุชหมุนเลยอ่ะหมุนแล้วพวงมาลัยค้างแค่นี้ก่อนดีครับ เลนซ้ายเราอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่นุชเพราะมีรถจอดอยู่พี่นุชค่อยๆหมุนพวงมาลัยออกไปทางด้านขวา ดีครับ มองไปข้างในซอยมีรถใครกำลังออกมาไหมแล้วก็มองหน้ารถครับ อ่า ตอนนี้หน้ารถเราจะต้องไปทางด้านขวาเนาะ แต่ระวังฟุตบาทที่อยู่ทางด้านขวาด้วยนะครับ ให้หน้ารถเข้ามาในเลนก่อนนะ อ่า เข้ามาแล้วพี่นุชขึ้นกลับเลย โอเคครับ อีกรอบนึง ดีครับ ดี อ่า ถ้าปลอดภัยแล้ว อ่ายังไม่เร่งดีกว่าเนาะ เพราะมีมอเตอร์ไซค์ขับสวนมา ให้ตัวรถเราชิดมาทางด้านซ้ายหน่อย ดีครับ จะให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไปทางด้านขวาได้ง่ายนะ อ่า ก่อนถึงลูกระนาดพี่นุชเท้าขวากดเบรกนะครับ ใช้น้ำหนักของปลายเท้าลงนะครับ ดีครับ จะได้เบรกได้อย่างนิ่มนวลนะ ชะลอได้อย่างนิ่มนวล โอเคครับ โอเค อ่า ตอนนี้พี่นุชขยับรถมาทางซ้ายนิดนึง อ่า ทางซ้ายหน่อยครับ อ่า หมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายดีครับ ขึ้นกลับตรง ดีครับ ช่องข้างหน้าแคบไหม <laughs> เอาพี่พี่นุชหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง
แค่
หยุดก่อน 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 พี่ดูช่องนะ เห็นช่องไหม อ่าหยุดก่อนเนี่ย
ค่ะ
ช่องจะค่อนข้างแคบ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือพี่นุชต้องขับผ่านไปช้าๆ ถ้าช่องที่พี่นุชจะขับผ่านไปเนี่ย รู้สึกว่าจะใหญ่กว่ารถเก๋งคันด้านซ้ายมือ เราขับผ่านไปได้นะครับ โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆครับ อ่า เวลาขับผ่านนะพี่นะ ดูปลายกระโปรงด้านซ้ายกับปลายกระโปรงด้านขวา ถ้าปลายกระโปรงพี่นุชมองเห็นพี่มองแนวตรงนี้ได้ โอเค ได้นะพี่นุช อ่า ดูขวาด้วย ดีครับ ดีครับ พ้น ซ้ายพ้นดีมาก ดีมาก โอเค ผ่านไปได้เลยครับ เยี่ยม <laughs> มีข้างหน้าอีกที่พี่นุชจะต้องขับผ่านอีกนะครับ เดี๋ยวขับ ผ่านไปถึงสุดซอยเลยนะพี่นะ โอเคครับ สำคัญคือต้องผ่านช้าๆ อย่าไปเร็ว ถ้าไปไปเร็วเนี่ย การกะระยะจะไม่แม่นนะครับ ช้าๆ มองก็ทัน หยุดก็ทันนะครับ โอเค พี่นุชกดเบรกนิดนึงครับ อ่าพี่ดูช่องช่องที่เราจะขับผ่านไปนะ ใหญ่กว่ารถเก๋งไหมใหญ่กว่ารถกระบะไหม ถ้าใหญ่กว่ารถ เก๋งใหญ่กว่ารถกระบะนะครับเราขับผ่านไปได้นะครับเพราะรถเราเนี่ย ความใหญ่ใกล้เคียงกับรถเก๋งคันสีขาวเลยนี่โอเคเอามองมุมนะพี่นะ อ่าเนี่ยมองมุมนะครับอ่าโอเคถ้าจะถ้าใกล้ไปก็หมุนขวาออกดีครับเอาแล้วหมุนซ้ายเยอะๆครับพี่หมุนซ้ายเยอะๆอ่า ดีครับ โอเคโอเคครับจัดพวงมาลัยจัดรถให้ ออกไปทางขวานิดนึงดีครับดีครับโอเคพอรถตรงพี่นุชขึ้นกลับเลยดี อ่าปลอดภัยพี่นุชอาจจะเร่งคันเร่งนิดนึงได้นะกดคันเร่งเบาๆครับ พอรถตรงแล้วคืนอะไรกลับครับคืนอะไรกลับ ดีอ่าโอเคครับดีครับ อ่าตรงไปสุดซอยเราจะเลี้ยวซ้าย อ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับพี่นุช อ่าเหยียบเบรกให้ช้าลงอ่ามองกระจกมองข้างด้านซ้าย ไม่มีรถทางซ้ายแซงขึ้นมานะครับ อ่ามีอะไรครับต้องต้องระวังนะที่พื้นมีอะไรบางทีอาจมีขวด ขวดอ่าเครื่องดื่มชูกำลังนี่ ต้องระวังอย่าไปทับพี่นุชเหยียบเบรกครับอ่าแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวใหม่เมื่อกี้ไฟเลี้ยวดับแล้วอ่าเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกก่อนช้าๆโอเคมองขวามีใครไหมครับมองซ้ายโอเคหน้ารถแหลมพี่นุชหมุนเลยหมุนครับหมุนหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆถ้าหน้ารถออกไปเยอะพี่ต้องหมุนเยอะดีครับถ้าหน้ารถออกไปเยอะพี่ต้องหมุนเยอะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไม่พ้นรถฝั่งตรงข้ามกดเบรกให้ชะลอนิดนึง โอเคอ่าคืนครับคืนให้ครบให้ครบ ดีโอเคครับอ่า